สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ คนที่มีอาการรองช้ำจะมีอาการปวดที่บริเวณที่ส้นเท้าครับ และวันนี้นะครับ ทางคลินิกรักเท้าก็จะแนะนำอุปกรณ์ที่ใส่เพื่อลดแรงกระแทกในอาคาร ซึ่งก็คือรองเท้ารองช้ำพื้นแบบกำมะหยี่ครับ เรามาลองดูกันเลยนะครับ เบื้องต้นเรามารู้จักสาเหตุของปัญหากันก่อนนะครับ รองช้ำหรือการปวดส้นเท้านั้น เป็นอาการอักเสบนะครับ บริเวณที่เอ็นใต้ฝ่าเท้าครับ แล้วเอ็นใต้ฝ่าเท้านะครับ จะเป็นเอ็นแผ่นบางๆ ที่ชื่อว่า Plantar Fascia ซึ่งจะทำหน้าที่รองรับแรงกระแทกในขณะที่เรายืนเดินหรือวิ่งครับ แต่ถ้าหากเราใช้งานมากไปหรือผิดปกติ ก็อาจทำให้เกิดอาการอักเสบได้นะครับ และอาจจะทำให้เกิดอาการปวดได้ครับ ซึ่งหลายรายนะครับ ก็จะมีอาการปวดช่วงเช้าหลังตื่นนอน หรือจะมีอาการปวดระหว่างตอนที่เราเดินได้เลยครับ และหนึ่งในวิธีการดูแลนะครับ ก็คือการลดแรงกระแทกให้ได้มากที่สุดทั้งในบ้านและนอกบ้านเลยครับ ซึ่งรองเท้ารองช้ำพื้นกำมะหยี่สีแดง จะมีส่วนช่วยในการลดแรงกระแทกในอาคารได้ครับ และเราก็มาดูในตัวอุปกรณ์กันเลยครับ เบื้องต้นเรามาดูในส่วนของภายนอกของรองเท้ากันก่อนครับ ในส่วนของด้านบนนะครับ จะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ครับ และในส่วนพื้นรองเท้านะครับ จะเป็นผ้ากำมะหยี่นุ่มสีแดงครับ แล้วเราก็มาดูในส่วนของด้านข้างของพื้นรองเท้าครับ ซึ่งจะทำมาจากยางที่มีส่วนผสมของโพลียูรีเทนครับ จะทำให้ลดแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีครับ และในส่วนของด้านล่างนะครับ จะเป็นแผ่นยางที่มีความขรุขระ ซึ่งจะทำให้การลื่นได้ครับ และเราก็ไปดูในส่วนของด้านในกันต่อเลยนะครับ และในส่วนของสายคาดนะครับ เราสามารถแกะออกมาได้ครับ ซึ่งด้านในจะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ ทำให้เราสามารถปรับความกระชับของเท้าได้ครับ และส่วนด้านในของรองเท้านะครับ ตรงนี้จะเป็นผ้านุ่มไมโครไฟเบอร์ครับ และในส่วนของแผ่นรองเท้านะครับ จะเป็นผ้ากำมะหยี่สีแดงครับ แล้วเมื่อรวมกับแผ่นยางโพลียูรีเทนที่ด้านล่าง ก็จะทำให้มีความนุ่ม แน่น และยวบยากครับ แล้วเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของบริเวณอุ้งเท้าจะเสริมอุ้งเล็กน้อย เพื่อกระจายน้ำหนักได้ด้วยครับ ซึ่งก็จะเหมาะกับคนที่มีอาการปวดบริเวณที่อุ้งเท้าด้วยนะครับ และเราก็มาดูตอนที่เราสวมกันนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับระดับความกระชับของหน้าเท้า ด้วยการปรับตรงตีนตุ๊กแกได้ครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีอาการปวดบริเวณที่ส้นเท้า หรือส่วนอื่นๆ เช่น อุ้งเท้าหรือหน้าเท้า สามารถลองใช้รองเท้ารองช้ำพื้นกำมะหยี่ดูได้นะครับ แล้วหากท่านใดนะครับมีคำถามต้องการถามที่ปรึกษาเพจ สามารถฝากข้อความไว้ที่ไลน์ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการแอดไลน์ก็ไปที่เพิ่มเพื่อน แล้วพิมพ์คำว่า แอทไซน์ เลิฟฟุต ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ